สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมเพิ่มเติมคือหล่อกว่าเดิมนะครับซีบรานะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำตัวละครนะครับ10ตัวเนาะที่สามารถหาเศษได้ในร้านค้าตรงนี้นะฮะ ย้ำว่าตรงนี้เท่านั้นนะฮะ ตัวดีๆ10ตัวที่สามารถแบบมือใหม่นะครับปั้นเป็นตัวหลักครับผมก็ปั้นเนี่ยอย่างแรกเนี่ย spoil เลยเนี่ยมี Snake Man นะฮะ Snake Man ผมก็ปั้นเป็นตัวหลักนะฮะวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับคนไม่รู้จะปั้นตัวอะไรนะครับในนี้มันปั้นง่ายนะฮะผมก็มี10ตัวมาแนะนำเนาะจะมีตัวอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับไป โอเคครับก็มาอยู่กับอันดับ10นะครับ มาโก้นะครับสายวิ่งสีแดงนะครับตัวนี้ที่ผมให้เป็นอันดับ10ตัวละครที่ไม่จำเป็นต้องถึง100เล่นได้อยู่นะครับอย่างแรกนะครับสีครับสีแดงเนาะสีแดงชนะสีตัว meta เยอะนะครับ โรเจอร์โอเด้งพวกนี้แล้วก็เป็นสายวิ่งเนาะแล้วก็บางด่านนะครับเขาเก่งในบางด่านนะสำหรับมาโก้เนี่ยบางด่านคือเขาสามารถวิ่ง บินข้ามฟากไปดึงธงได้แบบ cool ๆอะฮะอย่างด่านชาบอนดี้อะไรพวกเนี้ยบินแบบศัตรูตามไม่ทันนะฮะตัวนี้นะครับ skill แรกนะครับเป็น skill บินนะครับบินสามารถข้ามฟากหรือไปฮิวให้เพื่อนได้นะครับ skill นี้นะครับดีครับ cooldown ไวนะครับ42วินาทีเนาะ โอเค skill ต่อมานะครับกรงเล็บนกอมตะนะครับ skill นี้นะครับจะเป็น skill โดดไปต่อยนะครับ เรียกต่อยไม่ถูกเรียกเตะดีกว่านะเตะไป3ทีนะครับ1 2 3วกไปวกมานะครับ skill นี้ผมว่าไม่ค่อยดีนะฮะส่วนตัวผมไม่ค่อยดีนะครับมันจะชนะทางไอ้พวกที่ล้มยากเท่านั้นแหละแต่มันไม่ค่อยแรงนะฮะต้องติด boost จริงๆนะครับ skill นี้ถึงจะแรงเนาะ มัน one kill ยากนะครับ one kill one shot ยากนะครับ คุณสมบัติของเขานะครับก็เหมือนตัวทั่วไปนะครับแต่เขานะครับจะฟื้นฟูต่อเนื่องตลอดเวลานะครับสำหรับตัวนี้เนาะฟื้นฟูเลือดฟื้นฟู HP นะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับยังไงก็ตายอยู่ดีนะฮะแต่ตัวนี้นะครับดึงธงเก่งครับใครไม่มีนะครับหรือใครมี80นะครับ ลองฝึกเอาไปไต่แรงดูนะครับเก่งครับสุดยอด โอเคครับอันดับ9ต่อมาผมจะให้เป็นสายหมัดสีเขียวกับคู่ซานร่างใหม่ร่างที่ไม่ได้เป็นทหารเรือนะครับ ร่างนี้เขาเท่นะครับโมเดลดีมากนะครับตัวนี้นะครับทำไมผมถึงให้ติดอันดับนะครับ โอเคครับตัวนี้เนี่ยส่วนตัวผมนะผมเจอคน skill play ดีๆส่วนใหญ่นะ พอเห็นเฮ้ยมันเก่งนี่หว่ามันไม่ได้กากนะฮะ skill แรกของเขานะครับก็คือ Ice End นะครับเป็น skill ชาร์จนะครับชาร์จชาร์จแล้วกดปล่อยนะครับปล่อยจะแช่แข็งเนาะสำหรับ skill นี้ให้ชาร์จเต็มโคตรแรงนะฮะโรเจอร์ผมนะครับเจอ skill นี้นะครับถ้าโดนแช่จริงๆนะ ไม่เคยรอดนะครับเอาจริงๆผมไม่รอดเลยนะฮะผมก็ไม่ได้บางนะโรเจอร์ผมก็ถึกพอสมควรนะฮะแต่มันแรงจริงๆฮะ skill นี้มันใช้ยากนะครับมันโดนขัดง่ายนะครับมันจะแพ้ทางไอ้พวก Snake Man นะครับ ต่อยไปทีนึงปั๊บแบบนี้มันก็ไม่ติดน้ำแข็งอะเนาะสำหรับตัวนี้เนาะ skill 2ครับเป็น skill Pheasant Back นะครับ skill ปล่อยนกนะครับ ปล่อยนกยิงเหมือนปืนไปพิ้วทำให้ศัตรูแช่แข็งนะครับอาการแช่แข็ง 100% นะครับโดนยังไงก็แช่ 100% นะครับ ยกเว้นตัวละครน้ำแข็งอย่างคู่ซันด้วยกันนะครับจะไม่โดนแช่แข็งเนาะ สำหรับตัวนี้ skill ดีครับ skill ดีนะครับ คุณสมบัติครับก็เหมือนไอตัว Legendary ร่างที่เป็นทหารเรือนะครับ ความเสียหายนะครับถ้าโดนโจมตีนะครับมีโอกาสแช่แข็งศัตรู 5% ครับก็คือถ้าศัตรูตีเราเนี่ยมีโอกาส 5% นะครับที่เขาจะกลายเป็นน้ำแข็งดื้อๆนะครับอยู่ดีๆก็กลายเป็นน้ำแข็งแบบนี้ตัวนี้ดีฮะ แต่ต้องใช้ skill play สูงพอสมควรนะครับแต่ปั้นง่ายเนาะ โอเคครับตัวต่อมาผมจะให้เป็น S ตัวใหม่นะครับหมัดอาคีโปรตุกัส DS ร่างนี้จะเป็นร่างก่อนสงครามมารีนฟอร์ดหรือเปล่าเนาะ ตัวนี้นะครับเป็นสายป้องกันสีฟ้าจุดเด่นของเขานะครับก็คือ skill แรกเนาะ skill แรกไม่ให้เอาชีวิตของเจ้านั่นไปหรอกครับ เรียกเมาโก้ออกมาเนาะแล้วก็ฮิวนะครับฮิวก็สร้างกำแพงครับผมบอกเลยครับ ไอ้ด่านดรัมด่านอะไรพวกนี้ที่มันเป็นด่านแคบๆนะตัวนี้แม่งโคตรเกรียนนะฮะเอาจริงๆแต่ด่านกว้างๆอย่างมารีนฟอร์ดอย่างด่านอาราบาต้าเนี่ยมันไม่ดีนะครับเพราะว่ามันอ้อมมาตีมันได้นะแต่ด่านแคบๆผมบอกเลยครับตัวนี้เป็นตัวป้องกันระดับ top ในด่านแคบๆนะครับย้ำว่าด่านแคบๆเนาะเก่งครับตัวนี้ skill ต่อมานะครับกากบาทอัคคีนะครับเป็น skill ชาร์จนะครับปล่อยไฟไปเป็นกากบาทนะครับ skill นี้ไม่ค่อยดีนะฮะชาร์จนานแล้วก็โดนยาก damage ไม่ได้แรงนะครับสำหรับตัวนี้ครับเน้นป้องกันธงจริงๆนะครับตีธรรมดาเป็นเหมือนซาโบไฟเนาะก็คือเป็นตีธรรมดาระยะไกลนะครับสำหรับเอสตัวนี้นะครับเนาะ เก่งอยู่ครับใช้ได้นะฮะเหมาะกับการไต่ rank SS ผมก็เจอครับทุกวันนี้เจอด่านแคบๆนะด่านกว้างๆไม่ค่อยเจอนะครับโอเคครับตัวต่อมาก็ยังเป็น S นะครับสำหรับ S เขียวตัวนี้นะฮะผมบอกเลยฮะทุกวันนี้ก็ยังเก่งผมเพิ่งรีวิวไปใน rank SS พันกว่าแต้มเนาะสำหรับตัวนี้นะครับผมก็ยังใส่เหรียญฟูให้อยู่เนาะ ตัวนี้จุดเด่นของเขาเลยนะครับก็คือ skill แรกนะครับกระจกอัคคีเป็น skill counter ศัตรูนะครับก็คือถ้าศัตรูทำ damage ใส่เราเราง้างรอนะครับศัตรูมาตีปั๊บเนี่ยมันจะปล่อยไฟใส่ศัตรูก็ทำให้ศัตรูกระเด็นแล้วก็เราจะไม่โดน damage นะฮะสำหรับคนไม่รู้มือใหม่เนาะตัวนี้นะครับดีครับแต่ใช้ยากนิดนึงต้องฝึกนะครับค่อนข้างฝึกนานแล้วก็มันจะโดนไอ้พวก Snake Man นะครับขัดง่ายเนาะสำหรับ skill counter นี้เพราะมันง้างช้าอยู่เนาะ skill 2ครับมั่นมหาอัคคีจักรพรรดิเพลิง skill นี้ไม่ดีฮะ เป็น skill ง้างบอลเพลิงอารมณ์แบบเอเนียลปั้นบอลคือมันกว่าจะปั้นโอ้โหโดนขัดชิบหายต้องใช้ทีเผลอนะฮะสำหรับ skill นี้นะครับโดนยากมากนะครับแล้วก็หลบง่าย skill นี้ครับ dodge ไปข้างหน้ามันก็ไม่โดนนะเนาะสำหรับตัวนี้นะครับ เก่งครับสำหรับตัวนี้ศัตรูเวลาตีเรานะครับจะโดนความเสียหายไฟนะครับก็คือ ถ้าเขาตีเราปุ๊บใช่ไหมเขาก็จะติดไฟนะฮะก็คือเพราะเราเป็นมนุษย์ไฟนั่นเองนะครับ ร่างนี้โคตรโทรมนะครับแต่เท่ครับนี่โคตรเท่นะฮะโอเค โอเคครับตัวต่อมาผมจะให้เป็นลูฟี่ในภาควาโนคุนินะครับนี่ครับลูฟี่ทาโร่นั่นเองนะครับตัวนี้ skill เขาค่อนข้างดีนะครับแต่ตีธรรมดาไม่ดีนะครับ skill แรกนะครับฝ่ามือคนยักษ์ยางยืดซูโม่นะครับ skill นี้มี ฤทธิ์กระเด็นนะครับทำให้ศัตรูกระเด็นปลิวด้วยนะครับมันขัดโรเจอร์ได้นะครับ skill นี้ขัดได้ขัดโอเด้งได้ด้วยนะครับเนาะเนื่องจากมัน skill ไกลอยู่นอกธงนะครับตัวนี้ดีฮะ skill ต่อมานะครับเป็นปืนช้างยางยืดนะครับ skill นี้นะครับเป็น skill signature ก็คือไม่สน def นะครับถึง def คุณจะเยอะแค่ไหนนะครับแต่ผมไม่สนนะฮะประมาณนี้ต่อยปั้มตายครับตัวนี้หนวดดำนี่โอ้โหเจอตัวนี้เข้าไปนี่มีหนาวนะฮะผมบอกเลยครับกับลูฟี่ทาโร่เจ้าเดิมนะครับ โอเคครับตัวต่อมาผมจะให้เป็นน้องผีสาวเพโรนาโกดปินเซตนะครับในร่าง New World 2 ปีให้หลังนะครับตัวนี้นะครับนี่โมเดลดีนะฮะนี่โมเดลน่ารักอยู่นะครับ skill แรกนะครับพวกแกทุกคนพอแค่นั้นเลยนะครับ skill นี้นะครับจะเรียกผีน้อยออกมาวนๆนะครับวนใส่ศัตรูนะครับ20 วินาทีนะครับก็คือค่อนข้างนานนะครับ20 วินี่นานนะ วนวนวนมีฤทธิ์ใบด้วยนะครับสำหรับ skill นี้เนาะโอเคครับ skill ต่อมานะครับ Negative Ghost นะครับ skill นี้นะครับโอ้โหโคตรแรงนะครับ502แล้วก็อัตราการเกิด Negative 100% ก็คือใบ 100% นะครับ cooldown 39 วินะครับสำหรับ skill นี้เนาะแต่มันค่อนข้างโดนยากอยู่นะฮะต้องกะดีๆนะครับมันจะไล่ตามนะครับสำหรับ skill นี้เหมือนล็อกเป้าครับอารมณ์เหมือนบูมแรงบิไซครับที่ล็อกเป้าศัตรูไปไม่ว่าจะหนีไปไหนก็จะตามไปนะครับสำหรับ skill นี้นะครับถึกเป็นตัวป้องกันที่ดีนะครับสำหรับเพโรนานะครับขออภัยลูกสาวผมเสียงดังนะฮะโอเคครับโอเคครับตัวต่อมานะครับก็อยู่กับซีซ่าคราวนะครับตัวละครที่คนน่าจะเกลียดกันมากๆนะครับสำหรับตัวนี้ครับหน้ามันก็กวนส้นตีนใช้ได้นะครับดูครับยิ้มมาพ่องสิที่หยอกๆนะฮะขออภัยนะครับหยาบนะครับโอเค skill แรกของเขานะครับก็คือ โลกไร้อากาศนะครับ skill นี้นะครับจะเป็น skill เปิดโซนนะครับเปิดโซนพิษนะครับทำให้ทุกคนติดสถานะพิษนะครับ skill นี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นะโคตรแบบ โคตรโกงนะครับสำหรับ skill นี้นะครับเป็นตัวป้องกันที่ดีมากนะครับสีแดงนะครับตัว meta หลายตัวแพ้ตัวนี้นะครับสีแดงชนะสีเขียวนะโรเจอร์กับโอเด้งเจอตัวนี้เข้าไปมีหนาวนะผมบอกเลยนะครับฆ่ามันยากครับตัวนี้นะครับถึกครับสุดยอดครับกับแกสติโนนะครับ skill ต่อมานะครับสไมลี่นะครับเป็นการเรียกสไมออกมา4ตัวนะครับเอาไว้กันธงนะครับมีสถานะติดพิษนะครับถ้าศัตรูเดินเข้ามาชนก็จะระเบิดต้มแล้วก็ซัดปลิวด้วยนะครับสำหรับตัวซีซ่าคาวตัวนี้นะครับ skill ดีถึกครับครบเครื่องนะครับแต่ movement ค่อนข้างช้านะครับสำหรับซีซ่าคาวนะครับมันค่อยๆคลานนะครับช้าเห็นไหมหน้าก็กวนตีนโถไปดีกว่านายเกลียดพอๆกับหนวดดำนะผมตอนนี้โอเค โอเคครับก็มาอยู่กับตัวต่อมาก็คืออูรุสนะฮะตัวนี้นะฮะเป็นนักบวชปีศาจนะครับหนึ่งในซูเปอร์โนวา rookie นะครับสำหรับตัวนี้นะร่างนี้เหมือนจะเป็นก่อน2ปีหรือเปล่าเนาะโอเค skill แรกนะครับก็คือชดใช้หนี้กรรมเป็น skill counter ที่มีฤทธิ์ heal ก็มีผลซัดปิว cooldown 30 วินาทีนะครับตัวนี้ดีนะฮะฟื้นฟูด้วยเนาะ โอเค skill ต่อมานะครับนักบวชปีศาจจู่โจมนะครับ skill 2นี้นะครับจะเป็นการควงดินสอพองแท่งสีดำที่ยังไม่ได้เหลานะครับไปฟันศัตรูบ้อมศัตรูกระเด็นนะครับปลิวไปหัวแตกไปหนึ่งทีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแต่ที่มันเก่งจริงๆก็คือคุณสมบัติมันนะครับมันค่อนข้างถึงเรื่องของ tail มันนะครับเนาะโอเคอ่านกันเองนะผมขี้เกียจอ่านนะครับเนื่องจากมันยาวนะครับเนาะเนี่ยประมาณนี้นะฮะตัวนี้นะครับเก่งแกร่งนะครับสีแดงชนะตัว meta นะครับคือโรเจอร์ตัวนี้นี่มีหงายนะฮะผมบอกเลยนะครับโอเคครับตัวต่อมานะครับก็คือ Snake Man นะครับตัวนี้ผมก็เล่นจนติดอันดับนะครับใส่เหรียญประมาณนี้เลยนะฮะตัวนี้ผมก็ยังใช้อยู่ที่วันนี้เอาคู่โรเจอร์นะครับเนาะ skill แรกของ Snake Man นะครับก็คือหมัดยางยืด Black Mamba นะครับโดดขึ้นไปต่อยพื้นมีหินขึ้นมาแล้วก็ติดชะงักนะครับดึงธงยากนะครับถ้าเจอตัวนี้เข้าไปนะครับ skill 2เขาก็คือ signature นะครับ King Cobra นะครับ damage 728ต่อยศัตรูสามารถข้ามฟากได้นะครับสำหรับ skill นี้เนาะ cooldown 25 วินาทีนะครับ cooldown ไวนะครับผมเล่นโรเจอร์นะครับผมบอกเลยครับผมเจอ Snake Man ตัวนี้ต่อยทีเดียวผมตายนะฮะแรงจริงๆก็ผมเล่นตัวนี้ผมต่อยโรเจอร์บางทีตายเหมือนกันนะครับผมบอกเลยครับแรงฮะแก้โรเจอร์ได้ดีโอเด้งก็แก้ตัวนี้ได้ดีนะครับผมบอกเลยครับควรจะมีนะครับสำหรับ Snake Man เนาะคุณสมบัติประมาณนี้ฮะดึงธงนะครับได้ HP กลับมา 25% เนาะก็คือดึงธงฮิวดึงธงฮิวนะครับยิ่งเป็นอีเวนต์วานุคุนี้นี่โหยิ่งชอบนะครับแล้วก็มันจะมีเอฟเฟกต์อันนึงนะครับก็คือเนี่ยหลบหลีกผลที่ติดมาโดยไม่ได้รับความเสียหายในโอกาส 10% นะครับเมื่อเวลาเหลือน้อยกว่า 30 วินะครับคือ 30 วิสุดท้ายมันจะมีโอกาสวับชุบชุบชุบเคยเจอไหมที่ Snake Man มันวับแบบชุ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 บนั่นแหละโกงนะฮะ skill นี้โคตรดีนะครับผมบอกเลยครับ skill ติดตัวดีนะ Snake Man ควรมีนะฮะโอเคครับตัวต่อมาก็คือเจ้าเสือโทราโอนะครับในร่างชุดโคราซอนนะครับตัวนี้โมเดลก็เท่กินขาดแล้วนะฮะแต่ไม่พอครับเก่งอีกเนาะตัว skill แรกของเขานะครับก็คือเมสนะครับ skill นี้นะครับชิงหัวใจนะครับทำให้ศัตรูติดสถานะชะงักชิงหัวใจ6วินาทีนะครับตัวนี้ดีครับ skill นี้มันเปิด room กว้างแล้วมันพุ่งไปไวผมว่ามัน dodge ยากนะ skill นี้ dodge หนียากนะครับเนาะแรงด้วยยิ่งติด boost นี่แบบโอ้โหโคตรดีครับ skill ต่อมานะครับ Counter Shock Counter Shock นะครับ skill นี้นะครับ damage เท่า Snake Man นะครับ728นะครับมีไฟช็อตด้วยนะเวลาโดนไอ้เคาน์เตอร์ก็ไม่ตายเนาะจะโดนช็อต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 นะครับแต่ส่วนใหญ่จะตายนะครับเนื่องจากมันแรงนะฮะสำหรับตัวนี้เคาน์เตอร์ไวด้วยเนาะสำหรับไอ้ทาฟาก้าตัวนี้นะครับ movement ก็ไวเนาะตัวนี้เคลื่อนที่ได้ไวมี boost speed ด้วยเนาะสำหรับตัวนี้อย่างอื่นก็เหมือนตัวทั่วไปนะครับโอเคครับตัวนี้ก็ผมก็ให้เป็นอันดับหนึ่งนะครับแรง SS นี่ผมว่าเยอะมากครับเยอะใครมีนี่ควรใช้นะครับอีก ID หนึ่งผมก็ใช้นะครับใช้คู่กับโอเด้งนะสำหรับทาฟาก้าตัวนี้นะครับโอเค โอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครธรรมดานะครับที่สามารถหาในร้านค้าได้โดยไม่ต้องเวล100ก็สามารถไต่ rank ได้นะครับแต่มันจะได้ไม่สูงมากนะครับเพราะผม test มาแล้วเนาะ เนี่ยผม rank อยู่ประมาณนี้เนาะมันไม่ไปไหนกันฮะผมใช้ตัวแบบพวกนี้ก็เวล80นะเพราะผมก็มีอยู่นะตัวพวกนี้เวล80แต่มันไม่ไปนะครับมันค่อนข้างไต่ยากเนาะแต่ถ้า SS ต้นๆเนี่ยได้อยู่ครับเวล80มาถึงแน่นอนครับผมรับประกันครับว่าตัวที่ผมแนะนำไปทุกตัวเนี่ยมาถึง SS ได้นะครับเวล80มาถึงได้นะครับทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ skill play ของคุณอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย